อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านหน้าของพายุฝนตกหนักลมพัดแรง ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจะเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ วันนี้ร่องมรสุมมีกำลังแรง ฝนจะตกหนักตกนาน และตกแช่ มีฝนตกหนักพื้นที่สีแดง น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ ทิศทางของฝนจะเป็นเช่นไร ในแต่ละภาคจะมีฝนถล่มบริเวณใดบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตเส้นทางของพายุรากาซาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับสอง ซึ่งพายุรากาซานี้จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเลียบชายฝั่งประเทศจีน คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ลงสู่อ่าวตังเกียพายุเมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศจีนตอนใต้ พายุจะเคลื่อนตัวต่ำลงเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียเมื่ออยู่ในทะเลความเร็วของลมยังอยู่ในเกณฑ์ของพายุโซนร้อนอ่อนกำลังลงจากพายุไต้ฝุ่นคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประมาณวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หลังจากนั้นพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากตอนบนมีมวลอากาศเย็นเมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่ง อากาศแห้งเป็นอากาศหนักจมตัว ความชื้นจะมีน้อยลง พายุจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและสลายตัว ส่วนประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยจึงมีฝนตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำและมีฝนตกหนักบางแห่งช่วงประมาณวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปพายุสลายตัวแล้วบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีความชื้นที่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองฝนตกพร้อมกับมีฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยเนื่องจากมีแนวปะทะอากาศมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่สปป.ลาวและเมียนมาประเทศไทยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจึงยังคงมีฝนเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายนส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกวันจะมีฝนจากร่องมรสุมที่สวิงลงมาปกคลุมบริเวณภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคตะวันออกตอนบนหลังจากนั้นร่องมรสุมจะสวิงขึ้นไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนช่วงดึกไปจนถึงประมาณช่วงเช้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนฝนยังคงตกต่อเนื่อง
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พายุลูกใหม่ที่เคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ จะเคลื่อนตัวมาใกล้กับชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และคาดว่าร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวต่ำลงตามทิศทางของพายุลูกใหม่ ปกคลุมที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ฝนจะตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าว ซึ่งร่องมรสุมจะสวิงขึ้นลงจากตอนล่างของไทย ขึ้นไปปกคลุมที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ ในช่วงที่มีพายุเคลื่อนตัวมายังบริเวณอ่าวตังเกีย เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ บริเวณประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนตกไปจนถึงประมาณวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนพายุไต้ฝุ่นรากาซา บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทย เนื่องจากร่องมรสุมจะมีกำลังแรงประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม จึงทำให้เกิดฝนตกแช่ตกนานจากร่องมรสุม ระหว่างวันนี้ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายน ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ลักษณะอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาค วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จะมีฝนเกิดขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ ของพื้นที่ ยกเว้นภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดขึ้นไปตอนบนของไทย ที่ภาคเหนือจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักได้บางแห่ง ได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออก พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยจึงเกิดฝนฟ้าคะนองได้ มีความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวเริ่มพัดลงมาปกคลุมบ้างแล้วค่ะ ช่วงเช้าเช้าบางแห่งจะมีอากาศเย็นโดยเฉพาะตอนบนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดสกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านหน้าของพายุค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง สอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะนี้ฝนจะตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยเฉพาะด้านรับลม คือบริเวณใกล้กับด้านหน้าของพายุภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกทุกจังหวัด ตั้งแต่บึงกาฬมาจนถึงอุบลราชธานีเตรียมรับมือ ฝนตกและมีลมแรง ส่วนภาคเหนือด้านหน้าเทือกเขา ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก อาจมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรง ระหว่างวันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ฝนยังตกต่อเนื่องช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายน บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกได้เพียงบางแห่ง ช่วงดังกล่าวจะมีพายุก่อตัวและเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ ร่องมรสุมจะสวิงลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ฝนจะตกแช่ตกนานบริเวณดังกล่าว ช่วงปลายเดือนกันยายนค่ะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก รอการระบายน้ำ เช่นในเขตเมืองอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี เตรียมรับมือไว้เลยค่ะ ช่วงปลายเดือนกันยายน ร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่าน ฝนจะตกแช่ตกนานบริเวณตอนล่างของประเทศไทยค่ะ ติดตามอัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ช่วงเช้ายังมีฝนน้อยค่ะ มีฝนด้านหน้าเทือกเขากันเล็กน้อย เช่นในจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม อำเภอสบเมย จังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อย อำเภอดอยเต่า อำเภอฮอด อำเภอจอมทอง อำเภอแม่แจ่ม แม่วาง จังหวัดลำพูน อำเภอบ้านโฮ่ง เวียงหนองล่อง จังหวัดลำปาง อำเภอเมืองปาน อำเภอเมืองลำปาง อำเภองาว จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง อำเภอลับแล จังหวัดแพร่ อำเภอร้องกวาง อำเภอสอง หนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ เด่นชัย ส่วนจังหวัดเชียงรายจะมีฝนที่เชียงแสน เชียงของ พญาเม็งราย อำเภอแม่จัน อำเภอเมืองเชียงราย เวียงเชียงรุ้ง ดอยหลวง ฝนจะตกกันบางเบาในช่วง หกนาฬิกา ส่วนภาคเหนือตอนล่าง จะมีฝนได้เล็กน้อยในจังหวัดพิษณุโลก มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมือง อำเภอวังทอง เนินมะปราง จังหวัดพิจิตร อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร วชิระบารมี ส่วนอำเภอวังทรายพูนจะมีฝนเล็กน้อยช่วงประมาณ หกนาฬิกาค่ะ ด้านหน้าเทือกเขาจังหวัดตากจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอท่าสองยาง แม่สอด พบพระ และอุ้มผางค่ะ บริเวณภาคเหนือช่วงเช้ายังมีฝนน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะกระจายตัวปกคลุมและตกหนักบางแห่งเช่นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว อำเภอพร้าว อำเภอฝาง ดอยสะเก็ด แม่ออน สันกำแพง สันทราย แม่วาง แม่แจ่ม อำเภออมก๋อย อำเภอฮอด อำเภอดอยเต่า จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปางมะผ้า อำเภอปาย ฝนจะตกหนัก และอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ จังหวัดแพร่จะมีฝนในช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาที่อำเภอลอง อำเภอวังชิ้น อำเภอเด่นชัย จังหวัดลำพูนจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเวียงหนองล่อง บ้านโฮ่ง แม่ทา จังหวัดน่าน วันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งช้าง อำเภอปัว เชียงกลาง บ่อเกลือ สันติสุข แม่จริม เวียงสา นาน้อยและนาหมื่น อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ อำเภอหนองม่วงไข่ จะมีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอลับแล จังหวัดสุโขทัยมีฝนที่อำเภอเมืองสุโขทัย คีรีมาศ และบ้านด่านลานหอย ช่วงบ่าย บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร มีฝนกระจายตัวค่ะ ด้านหน้าเทือกเขามักจะมีฝนตกหนัก เช่น อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก อำเภอแม่สอด อำเภอท่าสองยาง ส่วนอำเภอแม่ระมาด มีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร อาจมีฝนปกคลุม โกสัมพีนคร อำเภอเมือง คลองลาน ขานุวรลักษบุรี ใกล้กับจังหวัดตาก คืออำเภอเมือง อำเภอวังเจ้า บริเวณภาคเหนือช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนตกหนัก กระจายตัวปกคลุมมาจนถึงตอนล่างของภาคเหนือ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ฝนจะตกหนักในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงช่วงดึกค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงประมาณ หกนาฬิกาจะมีฝนเกิดขึ้นกันเล็กน้อยในจังหวัดสกลนครตอนล่างได้แก่อำเภอเต่างอยอำเภอเมืองสกลนครโคกศรีสุพรรณอำเภอวังยางและอำเภอภูพานจังหวัดมุกดาหารจะมีฝนที่ว่านใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารดงหลวงเนื่องจากบริเวณสปป.ลาวมีฝนตกหนักมากที่แขวงสะหวันนะเขตค่ะอำนาจเจริญจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอชานุมานอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอุบลราชธานีฝนจะตกกระจายตัวเป็นฝนบางเบาเริ่มตั้งแต่เขมราชนาตาลกุดข้าวปุ้นโพไซส่วนในอำเภอศรีเมืองใหม่โขงเจียมอาจมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ช่วงสายปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบริเวณจังหวัดมุกดาหารค่ะหลังจากนั้นในช่วงบ่ายฝนจะเริ่มกระจายตัวปกคลุมที่จังหวัดเลยอำเภอภูเรือท่าลี่นาแห้วด่านซ้ายอำเภอเมืองเลยวังสะพุงภูกระดึงผาขาวขอนแก่นจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงได้แก่ภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงเก่าหนองนาคำ ภูเวียงและหนองเรือ ตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านฝางพระยืนบ้านแฮดอำเภอมัญจาคีรีบ้านไผ่ชนบทโคกโพชัยแวงใหญ่แวงน้อยอำเภอพลหนองสองห้องและเปือยน้อยส่วนจังหวัดชัยภูมิมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงด้วยค่ะเนื่องจากเพชรบูรณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดชัยภูมิฝนจะตกหนักได้แก่อำเภอคอนสารภูเขียวบ้านแท่นแก้งค้อเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดงส่วนภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาค้อวังโป่งชนแดนและหนองไผ่พื้นที่สีแดงรวมทั้งจังหวัดพิจิตรในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนอกจากจะมีฝนตกหนักในจังหวัดชัยภูมิครบทุกอำเภอจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ฝนปกคลุมทุกอำเภอเช่นกันส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งได้แก่อำเภอลำปลายมาศชำนิหนองหงหนองกี่นางรองโนนสุวรรณประคำละหารทรายโนนดินแดงฝนจะตกหนักในจังหวัดบุรีรัมย์ฝั่งตะวันตกส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามจะมีได้บางแห่งที่เป็นฝนตกหนัก จังหวัดมหาสารคามจะมีฝนที่อำเภอนาเชือกนาดูนยางศรีสุราษฎร์วาปีปทุมบรบือกุดรังส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีฝนด้านฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดมหาสารคามได้แก่อำเภอเกษตรวิสัยปทุมรัฐสุวรรณภูมิเมืองสวงจตุรพักษ์พิมานเตรียมรับมือสำหรับพี่น้องร้อยเอ็ดตอนบนส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ฝนปกคลุมกันเกือบทุกอำเภอเลยค่ะ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีช่วงบ่ายจะมีฝนตกกระจายตัวได้ดีคือ สิบห้านาฬิกาค่ะยะโสธรศรีสะเกษอุบลราชธานีสุรินทร์ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีฝนจะตกแช่ตกนานและมีน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามเตรียมรับมือฝนตกแช่ตกนานตั้งแต่ประมาณ สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเลยค่ะโดยช่วงดึกจะมีฝนเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่บึงกาฬนครพนมสกลนครและมุกดาหารบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งเพราะเป็นด้านหน้าของพายุที่เคลื่อนมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยค่ะมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ยี่สิบเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนพายุจะสลายตัวใกล้กับแนวชายฝั่งเลยค่ะ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นทั่วไทยช่วงนี้จะมีฝนลดลงหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนไปแล้วค่ะ บริเวณภาคกลางเช้าวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายบริเวณภาคกลางจะเริ่มมีสัญญาณฝนตกหนักจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าสู่แนวร่องมรสุมจังหวัดนครสวรรค์แม่เปิลแม่วงชุมตาบงอำเภอลาดยาวพื้นที่ถัดไปบริเวณภาคกลางฝนจะตกหนักในช่วงบ่ายวันนี้ประมาณ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะนครสวรรค์เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองโกรกพระพยุหคีรีท่าตะโกอำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบงเตรียมรับมือด้วยค่ะส่วนอุทัยธานีฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงคืออำเภอสว่างอารมณ์ทับทันหนองฉางอำเภอเมืองอุทัยธานีหนองขายอย่างลานสักจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ประมาณ สิบห้านาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีฝนจะตกหนักมากที่จังหวัดชัยนาทจะมีฝนตกหนักพื้นที่สีแดงคืออำเภอสัพพยาอำเภอเมืองชัยนาทสรรคบุรีส่วนที่วัดสิงห์หนองมะโมงมโนรมหันคาจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ สิบหกนาฬิกาฝนจะตกหนักถึงหนักมากที่ภาคกลางคืออำเภอหนองบัวไผ่สาลีตากฟ้าส่วนจังหวัดลพบุรียังมีเมฆเข้าปกคลุมต่อเนื่องค่ะอาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากครบทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี จังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีพื้นที่สีแดงที่วังม่วงมวกเหล็กเฉลิมพระเกียรติแก่งคอยอำเภอเมืองสระบุรีวิหารแดงเสาให้หนองแซงฝนจะตกหนักส่วนพระพุทธบาทมีฝนตกหนักมากค่ะ จังหวัดลพบุรีฝนตกหนักตั้งแต่อำเภอสะโบด หนองม่วง โคกเจริญ โคกสำโรง บ้านหมี่ อำเภอเมืองลพบุรี ท่าวุ้ง จังหวัดสิงห์บุรีครบทุกอำเภอฝนตกหนักมาก จังหวัดอ่างทองครบทุกอำเภอ พระนครศรีอยุธยาฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนัก ตั้งแต่บ้านแพรกมหาราช ท่าเรือบางปะหัน นครหลวง ภาชี อำเภอพระนครศรีอยุธยา อุทัย วังน้อย และบางปะอินค่ะ ฝั่งตะวันตกของภาคกลางฝนน้อย ด้านหน้าเทือกเขาอาจมีฝนโปรยเกิดขึ้น ส่วนฝั่งตะวันออกร่องมรสุมพาดผ่าน ฝนจึงตกหนักพื้นที่สีแดง คือนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ภาคกลางถือว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ช่วงบ่ายจนถึงค่ำถือว่ามีฝนมากที่สุด ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งอาจมีฝนเล็กน้อย ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ บริเวณภาคกลางฝนตกชุกและพีคที่สุดพื้นที่สีแดงจะเกิดขึ้นในจังหวัดนครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี พื้นที่ดังกล่าวจะได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ร่องมรสุมพาดผ่านด้วยค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมจะสวิงขึ้นลง ระหว่างภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ฝนจึงตกหนักกระจายตัว ภาคตะวันออกช่วงประมาณ สิบนาฬิกาเป็นต้นไป มีเมฆครึ้มและมีฝนโปรยได้เล็กน้อย ในจังหวัดตราด จันทบุรี และระยอง ใกล้กับแนวชายฝั่ง ระยองได้แก่อำเภอแกลง เขาชะเมา จันทบุรี ตั้งแต่อำเภอนายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่อง ส่วนจังหวัดตราด มีฝนที่เขาสมิงบ่อไร่ อำเภอเมืองตราด และแหลมงอบ เกาะช้างเกาะกูดอาจมีฝนตกหนัก คลองใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ บริเวณภาคตะวันออกช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเกิดขึ้นที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราฝนตกหนักมาก และในจังหวัดระยอง อำเภอวังจันทร์ อำเภอเขาชะเมา อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี ท่าใหม่ แหลมสิงห์ นายายอาม อำเภอขลุง จังหวัดตราด อำเภอแหลมงอบ อำเภอเมืองตราด เกาะช้าง เกาะกูด ช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ภาคกลางจะมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ปริมาณฝนอาจลดลงในช่วงเช้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักอีกครั้งค่ะ ภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้า ภาคใต้ตอนบน แก่งกระจาน หนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี หัวหินปราณบุรี สามร้อยยอด ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร อำเภอท่าแซะ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดระนองตั้งแต่กระบุรีมาจนถึงละอุ่น อำเภอเมืองระนอง ส่วนตอนล่างของภาคใต้มีมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุมในวันที่ ยี่สิบสี่ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนยังน้อยค่ะช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ฝนภาคใต้จะลดลงและมีฝนเพียงบางเบาที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พายุเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ลงสู่บริเวณอ่าวตังเกียประมาณ หนึ่งนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า พายุยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในอ่าวตังเกียทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามตอนบนและสปป.ลาวตอนบน พายุจึงอ่อนกำลังลงบริเวณสปป.ลาว หลังจากนั้นประเทศไทยร่องมรสุมยังคงปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมบริเวณประเทศไทยด้วย วันที่ ยี่สิบหก กันยายนฝนยังคงกระจายตัวได้ดีที่เหนืออีสานกลางตะวันออกส่วนภาคใต้ฝนยังคงลดลงจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ยี่สิบแปด กันยายนปริมาณฝนจากร่องมรสุมและเส้นทางของพายุลูกใหม่อาจเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ส่งผลทางอ้อมคือร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงเข้าปกคลุมประเทศไทย ฝนจะตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง สามสิบ กันยายน เตรียมรับมือที่ภาคเหนือ เนื่องจากเป็นเส้นทางของพายุเคลื่อนผ่าน ภาคเหนือตอนบนได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน เตรียมรับมือ ช่วงต้นเดือนตุลาคมจะมีฝนตกหนัก ประมาณวันที่ หนึ่ง ตุลาคมฝนจะตกหนักพื้นที่สีแดง ตั้งแต่อำเภอพญาเม็งราย ขุนตาล เวียงเชียงรุ้ง เวียงแก่น เชียงแสน เชียงของ อำเภอเทิง อำเภอขุนตาล ฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ นอกจากนี้ปริมาณฝนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบริเวณประเทศไทย แต่เป็นฝนเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนตุลาคมจะไม่มากเท่ากับในช่วงที่มีพายุเคลื่อนเข้ามาใกล้บริเวณประเทศไทยคืออ่าวตังเกีย ฝนยังคงตกได้แต่จะเป็นฝนลดน้อยลงในช่วงต้นเดือนตุลาคมค่ะ สัญญาณของปลายฝนต้นหนาวเริ่มจ่อกันอีกแล้วค่ะ ต้นเดือนตุลาคม ร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลง เหนืออีสานตอนบนจะมีอากาศเย็นลงค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ